ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้น้องๆเขาจะมาเรียนรู้ขนมหัวผักกาด โรยถั่วลิสง บ้านป้าน้อยนะคะ ขั้นแรกก็จะมีส่วนผสมที่ประกอบเป็นขนมหัวผักกาดก็คือแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้า ห้าร้อยกรัมนะคะอันนี้คือแป้งข้าวเจ้าค่ะอันนี้แป้งเท้ายายม่อมก็ใส่ประมาณสักร้อยกรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลสี่ร้อยกรัมค่ะน้ำตาลสี่ร้อยกรัม แล้วก็หัวไชเท้า หัวไชเท้าห้าร้อยกรัมค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำกะทิน้ำกะทินี่ใช้ประมาณ สัก เจ็ดร้อยกรัมค่ะเจ็ดร้อยกรัมแล้วก็มีถั่วลิสงมีถั่วลิสง ถั่วลิสงนี่เราจะเอามาคั่วนะคะคั่วแล้วเราก็จะซอยซอยมันสวย แต่ถ้าไม่ซอยก็คือบดได้บดมันก็จะไม่สวยแต่บดมันจะหอมกว่าเออค่ะก็ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะคะ เอาเกลือโรย เสร็จแล้วก็จะเป็นหัวไชเท้าที่ ใส่เกลือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือได้แบบนี้ค่ะ แล้วขั้นต่อไปเราก็จะมีแป้ง ทุนเออ เอาตักตักอีกลูกตักอืม ถ้าในเวลาเร่งรีบนี่ห้าสิบนาทีแต่ถ้าปกติแล้วก็เกือบชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงนึงแล้วแหละเออมันกินเวลาพวกนี้เราจะให้มันเหนียวหนึบมาไงถ้าเหนียวหนึบมันก็จะนานหน่อยใช้เวลา กวนค่ะกวนจนกว่ามันจะเป็นเป็นตัว เป็นตัวแป้งแล้วก็คนไปประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบนาทีก็โอเคแล้วล่ะ ในในเวลาเร่งเร่งรีบอ่า ขั้นตอนต่อไปก็เอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนเราก็จะแต่งหน้าให้สวยคือโรยถั่ว แต่งหน้าให้สวยแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ กินอร่อยด้วยใส่เยอะๆลูก
เอาเอาช้อนลูกไม่ใช่เอานิ้วค่ะ
<laughs>
เอาช้อนโรยเลย
เอาช้อนโรยลูกเออ โรย
วันนี้นายฟ้าก็ต้องขอบคุณป้าน้อยนะคะ ที่สอนทำ
ค่ะ ขนมหัวผักกาด
ขนมหัวผักกาดโรยถั่วลิสงค่ะ
โรยถั่วลิสง
ขนมนี้เป็นขนมหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่น รสชาติที่หายไป The Lost Taste ค่ะ ขนมนี้เป็นขนมหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ อยู่ที่ตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ มาลองชิมกันได้เลยนะคะ รสชาติหวานหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ